พล่ามะแตงแบบเมืองเหนือ เรียบร้อย มากินกันครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาปะกับพ่อขวัญ สรรหาพาทำ วันนี้ก็เนี่ยพล่ามะแตงแบบเมืองเมียงแหมแล้วครับ ไปเนี้ยกันเลย ครับเริ่มต้นกับพริกก่อนเลยครับ ตะไคร้ครับ หอมแดงครับ ผงนัวครับ แล้วก็น้ำหอมดองหรือน้ำกระเทียมดองครับ สองจ้อน น้ำปลาครับ สองจ้อนเหมือนกันครับ มะนาวครับ คนก่อนเลยครับนี่ ครับเริ่มใส่แตงเลย ใส่แตง เอาหมูครับย่างหมกเป็นน้ำต้มนะครับใส่เลย ขยำครับขยำครับจิ้มครับจิ้ม อืม หอมดองสักหน่อยครับ จิ้มมันสักหน่อยครับ อืมหม้อแล้วครับ ครับไปกินข้าวกันดีกว่าครับ พล่ามะแตงแบบเมืองเหนือ เรียบร้อย มากินกันครับ สวัสดีครับมากินพล่ามะแตงกันครับนี่ใส่หมู นี่ครับ ยาการมาแกงเอาสักหน่อยครับ น้ำสมุนไพร อืม ลำ อืม เป็นกับข้าวกันเลยกับแกล้มกับเหมาะครับโอ้เหมาะ อืม อร่อย แก้วครับครับ อืม มากครับเนาะ ขอบคุณที่ติดตามครับชมครับขอบคุณครับผม ขอตัวไปกินข้าวก่อนครับ